แตกมาแล้วแตกมาแล้ว แตกมาแล้ว ได้กลิ่นเหล็กในผมครับผม ครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่30ครับ ขี่รถมาเลาะอีกโซนหนึ่งครับผมลงดอกหญ้าสีขาว ลงเยอะอยู่ เป็นทุ่งเลยครับดอกหญ้าสีขาวโซนนี้ นู่นครับ ไม่อยากเข้าใกล้มากซูมเอา เดี๋ยวผึ้งหลอกครับผม ช่วงนี้ผึ้งค่อนข้างระแวงหน่อย ช่วงเปลี่ยนเกสร โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจับจุดดูก่อนสักพักนึง ครับเพื่อนๆเห็นบินโด่งไปนู่น2ตัวแล้วครับ ทางต้นไม้แห้ง มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ไกลๆเลยต้นไม้แห้งเป็น ไม่แน่ป่ายางเขา เลยต้นไม้แห้งไปแล้วเนี่ยต้นนี้ครับผมต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้แห้งอยู่ตรงนี้ ไม่แน่ก็อยู่ป่ายางเขา เห็นไป2ตัวแล้วครับ เดี๋ยวจับจุดดูให้ชัวร์ก่อน เห็นบินไป2ทางครับเพื่อนๆทางหนึ่งไปนู่นครับผม แต่ต้นไม้ใหญ่เมื่อกี้ผมไปดูแล้วโซนพุ่มตรงโน้นผมไปดูแล้ว นู่นครับเป็นที่เป็นพุ่มอยู่ ไม่มีครับ ผมไปดูผ่านมาเมื่อกี้ผมแวะดูแล้วไม่มี นู่นครับไปทางโน้นแหละพุ่มโน้น แล้วทางหนึ่งที่ว่าไปก็ไปต้นไม้แห้งฝั่งโน้นครับผม2ทางแล้วเนี่ย หรือว่าจะบินโค้งไปหากันยังไง ไม่แน่ครับเพื่อนๆ อาจจะบินหลบลมโค้งเข้ารัง ว่ามันอยู่ก็ โซนนี้ปุ๊บปุ๊บต้นไม้แห้ง หรือว่าจะอยู่ระหว่างกลางบินโค้งยังไงก็ไม่แน่ใจ ลุ้นอย่างเดียวครับผม ไม่ใช่เซียนตามมั่วๆครับ ครับเพื่อนๆ เจอแล้วครับต้นนี้นี่เอง โอ้รังสวยเลย ก่อนถึงต้นไม้ใหญ่ครับผม ทรงสวยอยู่ นู่นครับต้นไม้ใหญ่แถบนู้น ขี่รถมาดักครับผม นี่ครับผม ต้นไม้ใหญ่ต้นนู้น โน่นครับผม ดูแล้วไม่มีก็เลยเดินเลาะคลองมาเรื่อยๆตรงนี้ครับผมเพื่อน ย้อนแสงหน่อยนะครับลมก็แรงครับเพื่อน นี่ครับลำดับ นู่นที่ผมดูเห็นปลายยอดไม้ไหมครับ ยอดไม้แห้ง นู่นครับยอดไม้แห้งตรงนู้น บินมา ทรงสวยเลยครับเพื่อน ใหญ่อยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวเราแยกไปทำครบกันข้างนอกรถจอดไว้ข้างทางครับผมเดินมาลัดป่ามัน ไปครับ นี่ครับต้นไม้ใหญ่ที่ผมว่าน่าจะบินมาอยู่ตรงนี้ แต่อยู่ตรงนู้นครับผม ก่อนถึง ไปหาหญ้าทำครบผม ดูครับเพื่อนๆ ดูอย่างแรงเลยครับ ขึ้นมายังไม่ถึงเลยใส่ละ โอ้โห ไปครับเพื่อน ดู ใส่กางเกงเลยครับวันนี้คงได้รังเดียวแล้วแหละ โหน้ำสวยอยู่เพื่อน เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้ครับผม โอเคครับ ดูจัด รีบสับครับผม ผึ้งดุต้องรีบสับครับ มุดแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวหาที่วางโทษพี่ๆกัน โอ้โหโดนเต็มเลยครับเพื่อน วางไว้ก่อนครับ ลมมันแรงด้วยล่ะครับ โอเค อยู่กับเกสรครับผมเพื่อน เยอะ พอได้อยู่ ยัดซ่อมก่อนครับผม โอ้เกสร เดี๋ยวเก็บเกสรให้ทดลองครับผม มีคนสั่งเกสรด้วย ร่วงครับเพื่อนวันนี้รังแรก คนก็ทำมาน้อยด้วย ยังไม่เห็นเกสรครับ โอ้ พอได้เพื่อน โอ เคครับ โอ้ เดินง่วงเลยเพื่อน เหลืออยู่ครับ ถ้าผึ้งแตกไข่เราก็เจ็บตัวครับผม ตั้งท่าก่อนครับผมเก็บรังก่อน โอ้ลมแรงครับเพื่อนไปเลย ติดตัวใครจะหาผึ้งก่อน ไปต้องเลือกลง หยอดครับผม เต็มมือเลยครับเดี๋ยวไปดูเหล็กในกันครับผม ไปครับเพื่อนขอบคุณครับ เคง เกสรดอกเคงครับผม ใช่ครับดอกเคง เห็นลงกินดอกหญ้าสีขาวแสดงว่าเพิ่งลงกินแน่เลย นี่ครับเหลือง น่าจะเป็นดอกเคงครับผมเกสร ได้สักขวดครับผมขวดกว่าอยู่ โลกว่าอยู่ครับผม รังใหญ่แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งรังนี้ผมบอกเลยว่าแจ่มเลยครับ ออกสำรวจเรื่อยช่วงนี้เพิ่งเริ่มใส่น้ำแล้วเด้อ เพิ่งเริ่มใส่น้ำแล้วครับช่วงนี้ โหดูครับเพื่อนผมขึ้นไปยังไม่ ผมจะล่าใจด้วย เพราะว่าผมยังขึ้นไปไม่ถึงไงผม ขึ้นไปได้นิดเดียวเอง สุดยอดเลยครับ ไปครับเพื่อนๆน่าจะได้รังเดียวแหละวันนี้นี่ก็เที่ยงแล้ว อากาศไม่ค่อยดีครับ ดูครับ ยังไม่ถึงเที่ยงหรอกประมาณ 11 โมง 10 กว่านาทีเกือบเที่ยงละ เดี๋ยวรอขากลับก็ผมเผื่อฟุกแต่ว่าเกสรนี่โดนน่วมเลยครับมือ โดนมือไปประมาณ10 กว่าตัวครับผม เพราะว่าตอนขึ้นไม่ได้ใส่ถุงมือขึ้นนี่ครับรอย ไปครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆขี่รถมาเจอผึ้งลงดอกยูคาครับผม ยูคาข้างทาง ดูสักพักครับผม ลมแรงอากาศไม่ดีครึ้มๆ ผึ้งออกหากินน้อยครับผมช่วงนี้ อากาศครึ้มๆลมแรง แต่ดูอย่างนี้ไม่น่าจะกินไกลรังครับผมเพราะลมแรง เมื่อกี้ก็ ออกกินไกลหน่อย ประมาณ500 เมตร ที่ผมตาม โอเคครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกัน โอ้ยเพื่อนๆลงตอมดอกยูคา เห็นแล้วครับ โอ้แตกมาแล้วแตกมาแล้ว แตกมาแล้ว ได้กลิ่นเหล็กในผมครับผม ได้กลิ่นเหล็กในผมเมื่อกี้โอ้โห แตกบึ้มมาใส่เลย เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเก็บหมดไหม รังเล็กๆครับผม ตามเจอละ แต่ว่าตามไม่ไกลครับผมกินใกล้ๆ นี่ครับป่ายูคา ขี่รถมา เดินหาก็เจอเลยครับ โอเคครับผมไปครับผมรังเล็กปล่อย นี่ผมจอดรถไว้ ไปครับเพื่อนๆกลับครับผม กินเหล็กในเต็มตัวเลยครับ เห็นผึ้งลงกินอยู่เหมือนกันเนี่ย แต่ผึ้งตื่นครับผม กินเหล็กในไม่รู้ผมเก็บไม่หมดครับผมอาจจะเยอะ ผมเก็บไม่หมดครับ ผึ้งตื่นหมด เมื่อกี้ผมไปเห็นสิลงตอน 4-5 ตัวก็บินใส่ผมทุบตับทุบตับ บินชนเลยครับผม ได้กลิ่นเหล็กใน ไปครับตื่นไป2รังแล้ว กลับครับผม นี่ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ